อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดในวันนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เตรียมรับมือ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นต้นไปจะมีฝนเกิดขึ้นบางพื้นที่ อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมประเทศไทยในช่วงเช้า ส่วนช่วงกลางวันจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น และมีฝนเล็กน้อยเกือบทุกภาค เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเกือบทุกภาค บริเวณใดบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อัปเดตสภาพอากาศในช่วงค่ำของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นเกือบทั่วไทย บริเวณประเทศไทยตอนบน เริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนเหลือเพียงไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก พาดผ่าน ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณตามแนวชายฝั่ง ได้แก่ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเฉพาะตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเป็นฝนเล็กน้อย ช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ปริมาณฝนอาจลดลง เข้าสู่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นจากลมฝ่ายตะวันออก โดยเฉพาะภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาสและตกหนักบางแห่ง เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ สิบหก ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนประเทศไทยตอนบน ช่วงวันที่ สิบหก ไปจนถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ยังมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุม ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ มีฝนบริเวณด้านหน้าเทือกเขาจากแนวปะทะอากาศ เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปะทะกับความชื้น ทำให้ความชื้นเกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าเทือกเขา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคกลาง และภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนช่วงบ่ายจนถึงค่ำ โดยมีสัญญาณฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ สิบหก ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ส่วนวันที่ สิบเก้า เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น แนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เป็นต้นไป จะมีความร้อนชื้นปกคลุมประเทศไทยต่อเนื่อง และอาจมีฝนเกิดขึ้นหลังจากมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ฝนชะช่อมะม่วงจะเกิดขึ้นตั้งแต่บึงกาฬนครพนมสกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น อุดรธานี จนถึงจังหวัดบุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้แต่ละภาคยังมีอากาศค่อนข้างร้อน ส่วนช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ยังมีอากาศเย็นและเกิดหมอกได้ บริเวณภาคเหนือ วันนี้จะมีอากาศเย็น พรุ่งนี้ช่วงเช้าจะมีหมอกในช่วงเช้า อุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสในช่วงเช้า ส่วนช่วงกลางวันเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส บนยอดดอยยังเป็นอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยอยู่ที่ หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศจะเย็นในช่วงเช้าเกิดหมอกบาง โดยอุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันเริ่มสูงขึ้นค่ะ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนบนยอดภูยังเป็นอากาศหนาว สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวยังคงพัดปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ค่ะ มีความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นอากาศแห้งอากาศหนักจมตัว จึงยังไม่มีความชื้นเข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงประมาณวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ส่วนภาคกลาง อากาศเย็นเกิดหมอกบางในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนช่วงกลางวันเริ่มร้อนอบอ้าวค่ะ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส เกินกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส มีอากาศร้อน ลมฝ่ายตะวันออกพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกในช่วงเช้า มีฝนได้เล็กน้อยตามแนวชายฝั่ง อุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ช่วงกลางวัน สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย อากาศเย็นช่วงเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ จะเกิดฝนตกหนักได้บางแห่ง ได้แก่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกจะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกจะพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกจะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนและมีหมอกบางในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ประเทศไทยเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นเกือบทั่วไทย บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า ช่วงกลางวันอากาศร้อนอบอ้าว บางแห่งอาจมีอากาศร้อนชื้น จากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุม ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ บริเวณตอนบนจะมีหมอกเกิดขึ้นค่ะ สิบหกถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ บริเวณตอนบนของไทยจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งพี่น้องภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก โอกาสเกิดฝนจะมากกว่าตอนบนของไทย เนื่องจากลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุมในระยะนี้ค่ะ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน พื้นที่ใดเป็นสีน้ำตาลอ่อนยังมีอากาศหนาวเย็นค่ะ ค่ำคืนวันนี้บริเวณภาคเหนือของไทยยังมีความกดอากาศต่ำ ไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ถึงหนึ่งพันสิบหก พาดผ่านบริเวณประเทศไทย ตั้งแต่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก สุโขทัยยังมีอากาศเย็นจนถึงเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี นครพนม ยังมีอากาศเย็นค่ะ จนถึงช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ช่วงกลางวันยังมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุม จนถึงกำลังค่อนข้างแรงในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ หลังจากนั้นพื้นที่ใดเป็นสีเขียว อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นในวันที่ สิบสอง ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ เข้าสู่วันที่ สิบสาม ช่วงเช้า เริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมตอนบนของไทยได้เท่านั้น และอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นตามลำดับเมื่อมวลอากาศเย็น พื้นที่สีน้ำตาล จนถึงสีแดงเข้ม เคลื่อนขึ้นไปปกคลุมบริเวณประเทศจีน ประเทศไทยเป็นสีเขียวอ่อน จะทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้นตามลำดับ ความหนาวเย็นที่บริเวณประเทศไทยนั้นจะกลับมาอีกรอบเป็นความเย็นกำลังอ่อนเท่านั้น มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจะกลับมาปกคลุมประเทศไทยอีกระลอก คือวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นประเทศไทยจะมีมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงต่อเนื่อง จนถึงอากาศร้อนชื้น พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยแทน โดยเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป มวลอากาศเย็นนั้นได้อ่อนกำลังลง และเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่ประเทศจีน จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อากาศร้อนต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบหก แต่ในช่วงนี้วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบ ยังสัมผัสอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าๆค่ะ ส่วนลมระดับฐานเมฆในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกพัดเข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมที่ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคเหนือค่ะ ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว ความชื้นยังคงสะสม เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ใกล้กับเกาะสุมาตรา ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในช่วงที่ยังมีอากาศหนาวเย็น อากาศยังคงแปรปรวน ทิศทางของลมยังไม่แน่ทิศ จึงทำให้การก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำยังมีกำลังค่อนข้างอ่อนส่วนบริเวณประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออกที่พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ ช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ภาคใต้ตอนล่างเท่านั้นที่มีลมพัดแรงและมีโอกาสเกิดฝน ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง เปลี่ยนเป็นความกดอากาศต่ำจากความร้อนเข้าไปปกคลุมทำให้มีอากาศร้อนชื้น หลังจากนั้นในวันที่ สิบหก เป็นต้นไป คาดว่าจะมีลมฝ่ายตะวันออกพัดแรงนำพาความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ในช่วงดังกล่าวจะมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุมด้วย จึงมีแนวปะทะอากาศเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้น จากทิศทางของลมระดับฐานเมฆ เป็นตัวชี้วัดที่จะเหนี่ยวนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้าปกคลุมประเทศไทย หากมีลมพัดตามเข็มนาฬิกาเกิดขึ้นใกล้กับประเทศไทย จะทำให้มีอากาศแห้งจมตัวในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนมีทั้งลมใต้ลมตะวันออกพัดสอบเข้ามาค่ะ โอกาสเกิดฝนจะมีได้บางพื้นที่จากแนวลมพัดสอบ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ฝนสะสม ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ บริเวณภาคใต้เท่านั้นที่จะมีฝนฟ้าคะนอง ช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา อำเภอสิชล ท่าศาลานพิตำพิปูน พรหมคีรี นครศรีธรรมราช อำเภอเมือง อำเภอเชียรใหญ่ นาบอน ทุ่งสง ร่อนพิบูล จุฬาภรณ์ อำเภอบางขัน ถ้ำพนราพิปูน จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนสุราษฎร์ธานีจะมีที่เวียงสะพระแสง จังหวัดกระบี่ อำเภอปลายพญาอ่าวลึก จังหวัดพังงา อำเภอทับปุด อำเภอเมือง ตะกั่วทุ่ง จังหวัดภูเก็ต อำเภอเมืองภูเก็ต กระทู้ ถลาง จังหวัดสงขลา ระโนด กระแสสิน สทิงพระ สิงหนคร อำเภอเมืองสงขลา หาดใหญ่ บางกล่ำ รัตภูมิ จังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง เขาชัยสน ตะโหมด ป่าบอน บางแก้ว ปากพยูน วันนี้ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่บริเวณภาคใต้ ส่วนช่วงประมาณ สามนาฬิกาจนถึงช่วงเช้าที่อำเภอระนอง กะเปอร์ ละอุ่น ระนองจะมีฝนเล็กน้อย จังหวัดพังงา ตะกั่วป่ากระปง ท้ายเหมืองจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ฝนตกจากลมฝ่ายตะวันออกที่พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำใกล้กับบริเวณเกาะสุมาตราค่ะ วันที่ สิบสอง ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนเล็กน้อยตามแนวชายฝั่งในจังหวัดตราด จันทบุรี ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้จะมีฝนบางเบาที่สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช เป็นฝนบางๆเบาๆในวันที่ สิบสอง ค่ะ วันที่ สิบสาม ช่วงบ่ายจะมีฝนลดน้อยลงจนถึงวันที่ สิบสี่ ค่ะ หลังจากนั้นในวันที่ สิบห้า คาดว่าจะมีฝนที่ภาคใต้ตอนล่าง ในจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นโดยตกหนักบางแห่ง ตั้งแต่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ส่วนนราธิวาส ปัตตานี ยะลา ฝนน้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปริมาณฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่ฝั่งตะวันตกของภาคกลาง ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ทิศทางของลมยังคงแปรปรวนมีลมตะวันออกเฉียงใต้ หอบนำความชื้นไปปะทะกับมวลอากาศเย็นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า จึงมีฝนที่บริเวณด้านหน้าเทือกเขา ทั้งภาคเหนือฝั่งตะวันตก เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ชัยภูมิ จะมีฝนเล็กน้อยจากแนวปะทะอากาศ ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ยังมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุม ทำให้มีอากาศเย็นในช่วงเช้าได้ วันที่ ยี่สิบ ช่วงบ่ายจะมีฝนเล็กน้อยที่ภาคเหนือค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป มวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลง ความชื้นเริ่มมาสะสมอยู่ในบริเวณด้านหน้าเทือกเขา ภาคเหนือ ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก จะมีฝนบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้นั้นปริมาณฝนอาจลดลงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ